องคมนตรีเป็นประธานปิดอบรมเชิงปฏิบัติการที่จังหวัดสกลนคร ที่โรงแรม The Majestic เอ็ม เจ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรี ในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษา เป็นประธานปิดอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดกิจกรรมบูรณาการตัวชี้วัดคุณธรรม สิบสอง ประการ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน นำไปสู่การจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิผล และเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ ตามโครงการสัมมนาเพิ่มศักยภาพ ผู้บริหาร ครูและบุคลากร โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา และโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรม ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร จังหวัดแพร่และจังหวัดน่าน มีผู้บริหาร ครูและบุคลากร จากโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา และโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรม ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร สิบสี่ แห่ง รวม สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนเข้าอบรม เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ วิเคราะห์รูปแบบการทำงาน นำไปปรับแผนให้เหมาะสมในสถานในสถานศึกษาของตน ตาม สามเสา ห้า หลักกลยุทธ์ประกอบด้วยการพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนให้มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม การพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ และการบริหารจัดการโรงเรียนให้มีคุณภาพ อันเป็นการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยเฉพาะโครงการด้านการศึกษาในถิ่นทุรกันดารเพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายสรวลเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำนักกีฬาดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้ารับถ้วยรางวัลพระราชทานณศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังโดยวันที่ สิบหก ธันวาคมของทุกปีเป็นวันกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยได้จัดงานประกาศเกียรติคุณนักกีฬาดีเด่นแห่งชาติเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรตินักกีฬาและบุคลากรกีฬาที่มีผลงานดีเด่นในรอบปีที่ผ่านมาเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากได้แก่นายกุลวุฒิวิทิสารนักกีฬาสมัครเล่นชายดีเด่นเรืออากาศโทหญิงพานิพักษ์วงพัฒนกิจนักกีฬาสมัครเล่นหญิงดีเด่นนายวีรพลวิชุมานักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นชายดีเด่นเด็กหญิงวารีริยาสุกเกษมนักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นหญิงดีเด่นนายสมเกียรติจันทรานักกีฬาอาชีพชายดีเด่นนางสาวอาทยาธิติกุลนักกีฬาอาชีพหญิงดีเด่นนายทิชากรศรีพรหมานักกีฬามวยไทยอาชีพชายดีเด่นนางสาวจันจิราแสนศรีนักกีฬามวยไทยอาชีพหญิงดีเด่นนายชัยวัฒน์รัตนะนักกีฬาพิการชายดีเด่นและนางสาวสายสุนีจะนะนักกีฬาพิการหญิงดีเด่นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
นี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี เลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานประชุมความก้าวหน้าการจัดทำห้องนิทรรศการ งานโครงการหลวง ภายในอาคารสถาบันการเรียนรู้ มูลนิธิโครงการหลวง ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร โครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ อาคารแห่งนี้เป็นอาคารศูนย์การเรียนรู้หลัก สาม ชั้น ขนาดพื้นที่ใช้สอย สองพันสามร้อยหกสิบ ตารางเมตร ในพื้นที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร โครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ จังหวัดเชียงใหม่ ประกอบด้วย ห้องประชุม ห้องพิพิธภัณฑ์ ห้องปฏิบัติการเรียนการสอนสาขาต่างๆ และห้องผู้ปฏิบัติงาน เพื่อเป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดประวัติศาสตร์ ปัจจุบันดำเนินการก่อสร้างร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกแปด อยู่ระหว่างการจัดทำเตรียมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ทศมมหาราชา สืบสานศาสตร์ ชนกาธิเบศรดำริ จัดทำในรูปแบบการเรียนรู้ที่ให้ประสบการณ์เสมือนจริง ผ่านเทคโนโลยี ถ่ายทอดเรื่องราวเหตุการณ์สำคัญ ประวัติศาสตร์ โครงการหลวงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ในช่วงบ่าย องคมนตรีได้เยี่ยมชมโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์และไฮโดรโปนิก ซึ่งจัดขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปฏิบัติภารกิจทางด้านการกำจัดขยะอินทรีย์ จากเศษผักที่เหลือจากการตัดแต่งของโรงงานในการคัดบรรจุผลิตผลและโรงงานแปรรูปและผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิโครงการหลวง ผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำและปุ๋ยมูลไส้เดือนดิน เพื่อใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้อย่างคุ้มค่า ซึ่งที่ผ่านมาได้กำจัดขยะอินทรีย์และวัสดุเหลือใช้มากกว่า หนึ่งหมื่น ตัน เพื่อสนับสนุนการผลิตผักปลอดสารพิษและผักอินทรีย์ ลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร โครงการพัฒนาโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์และไฮโดรโปนิก เป็นฐานการเรียนรู้ ภายใต้สถาบันการเรียนรู้ มูลนิธิโครงการหลวง โดยเตรียมดำเนินการปรับปรุงพื้นที่สำหรับการจัดทำโรงเรือนปลูกผักไฮโดรโปนิก ให้เป็นจุดสาธิต และถ่ายทอดเทคโนโลยีการปลูกผักไฮโดรโปนิก ปลอดสารพิษ และปลอดไนเตรต ในรูปแบบต่างๆ จากงานวิจัยมากกว่า ยี่สิบห้า ปี ทั้งนี้เพื่อสร้างอาชีพและส่งเสริมให้เกษตรกรได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานปุ๋ยในราคาถูก องคมนตรีลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดนครนายกต่อเนื่องเป็นวันที่สอง วันนี้ที่โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยปรืออันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี รองประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางและคณะ รับฟังบรรยายสรุปโครงการระบบผันน้ำ อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ อ่างเก็บน้ำสายทอง อ่างเก็บน้ำคลองโบด อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญของระบบอ่างพวงในพื้นที่จังหวัดนครนายก จากนั้นองคมนตรีและคณะเยี่ยมชมโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยปรือและเดินทางไปยังแปลงเกษตรของนางสุดใจเสวยสุขเกษตรกรที่รับประโยชน์จากโครงการพร้อมกับรับฟังการบริหารจัดการน้ำภายในแปลงทุเรียนโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยปรือเป็นโครงการพัฒนาลุ่มน้ำในเขตจังหวัดนครนายกซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อจัดหาน้ำสนับสนุนการประปาของจังหวัดนครนายกและส่งน้ำให้กับพื้นที่เกษตรกรรมของราษฎรในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงนอกจากนี้ยังช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยโดยกรมชลประทานสำนักงานกปรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินงานสนองพระราชดำริก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำพร้อมกับวางแผนการจัดสรรน้ำจากอ่างเก็บน้ำสามแห่งโดยใช้หลักการผันน้ำส่วนเกินของอ่างเก็บน้ำหลักไปยังอ่างเก็บน้ำเครือข่ายซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีระดับต่ำกว่าประกอบด้วยสามโครงการได้แก่โครงการอ่างเก็บน้ำทรายทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการอ่างเก็บน้ำคลองโบสถ์อันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยปรืออันเนื่องมาจากพระราชดำริ การวางแผนการจัดสรรน้ำจากอ่างเก็บน้ำทั้งสามแห่งนี้ทำให้สามารถบริหารจัดการน้ำได้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี วันนี้ที่อาคารสำนักงานมูลนิธิพระดาบสโรงเรียนพระดาบสจังหวัดสมุทรปราการพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิพระดาบสสามัญครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับพลอากาศเอกสฤษดิ์พุกผาสุของคมนตรีกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิและพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีกรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิโดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆอาทิรายงานผลการปฏิบัติงานของสำนักงานมูลนิธิพระดาบสโรงเรียนพระดาบสโรงเรียนลูกพระดาบสและโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้รับรองรายงานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิพระดาบสสามัญครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งเรื่องเพื่อพิจารณาเช่นงบดุลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่งตั้งผู้สอบบัญชีและกำหนดค่าตอบแทนผู้สอบบัญชีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการมูลนิธิพระดาบสเพิ่มเติมและการจัดหากิจกรรมหาทุนมูลนิธิพระดาบสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงบ่ายประธานองคมนตรีได้ให้โอวาทแก่ศิษย์พระดาบสรุ่นที่ สี่สิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ซึ่งมูลนิธิพระดาบสโดยโรงเรียนพระดาบสได้รับสมัครบุคคลผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาและขาดแคลนทุนทรัพย์เข้าศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คน เป็นชาย เจ็ดสิบแปด คน หญิง สามสิบเจ็ด คน โดยจะสำเร็จการศึกษาในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงเรียนพระดาบสขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นโรงเรียนแบบอยู่ประจำเพื่อเป็นสถานที่ฝึกอบรมให้ความรู้ทักษะวิชาชีพและทักษะชีวิตแก่ผู้ยากจนและด้อยโอกาสทางการศึกษาระยะเวลาหนึ่งปีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายปัจจุบันเปิดสอนระดับวิชาชีพระดับประกาศนียบัตรพระดาบสจำนวน แปด หลักสูตรส่วนโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลาเปิดสอนหลักสูตรหนึ่งปีใหม่ห้าหลักสูตร.